ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ เราก็จะพาครอบครัวไป แคมปิ้งกางเต็นท์ที่สวนผึ้งนะครับ โดยซุปเปอร์เลสนะวันนี้ ก็ช่วงนี้ก็ ออกสายหน่อยครับ8 โมงแล้ว เพิ่งออกจากสมุทรปราการนะครับเราก็จะเดินทางไปสวนผึ้ง จะไปดูว่าสวนผึ้งตอนนี้เป็นยังไงบ้างเหมือนเมื่อคืนจะได้ เหมือนฝนจะตกพรำๆหน่อยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะเราไปไหนกัน ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง แยก
เย้
โอ่งนะครับ แยกโอ่ง
โอ้เมื่อกี้ผัดโอ
ที่จากตัวเมืองราชบุรีที่จะ เลี้ยวซ้ายไปสวนผึ้งนะครับ จากการที่เราผ่านเส้นทางจราจรมา รถค่อนข้างเยอะมากเลยครับเสาร์อาทิตย์นี้ และอากาศตอนนี้ก็ไม่มีแดดเลยครับ
แต่
ครึ้มครึ้มครึ้ม
คุ้ม
อากาศค่อนข้างดีถ้าเราได้กางเต็นท์วันนี้ก็น่า จะอากาศดีครับ
แต่ขอว่าฝนไม่ตก
ก็ ขอว่าฝนไม่ตกอย่างเดียวฮะ
โอ้
นะครับ
แม่ซื้อให้สองคู่อุ้ยกราบขอบคุณงามๆค่ะ
ซื้ออะไร
ตู้
เออต่างหู
นะฮะนี่ก็หน้าดำมาช่วงนี้
เอาไว้ บุกขอ
นะฮะ
เอาง่ายยัง
นี่ครับเส้นทางเข้า
ไปแล้ว
สวนผึ้งแล้วนะฮะ เบี่ยงซ้ายจากเพชรเกษม
เจ๊ชายเจ๊เคย
เข้าสวนผึ้งแล้วนะครับ
<laughs> ยูเย่
วันนี้ อากาศค่อนข้างดีเลยฮะอากาศค่อนข้างดีเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊ม PT สวนผึ้งนะครับปั๊ม PT สวนผึ้ง ประมาณ บ่ายเกือบบ่ายสองแล้วฮะ วันนี้เราก็มาเพื่อนสมาชิกจำนวน2 คันนะครับ มานอนเต็นท์หลังคากันวันนี้ เนี่ย นี่จำนวน2 คันเรามานอนเต็นท์หลังคากันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่จุดกางเต็นท์ วันนี้เราเดินทางตามมันจำนวน2 คันนะครับ เรา พักผ่อนโดยการใช้เต็นท์หลังคาบ้านเดี่ยวเรานะฮะ นี่ครับหลังแรกอันนี้ของเราครับ แล้วก็มีเพื่อน สมาชิกมาล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับ นี่เป็นเพื่อนๆ ของหมอแบงค์นะฮะ เป็นพยาบาลนะฮะเป็นผู้พวกกัน นี่นะฮะ บรรยากาศดีมากครับ นี่ เดี๋ยวเราเริ่มกัน จัดเตรียม ตั้งโรงครัวนะครับ เตรียมตั้งโรงครัวแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบๆนะนี่ก็เป็น เตาน้ำมันนะครับของโคแมน เขาจุดยังไงครับ ประมาณยังไงฮะต้องยังไงนะ
สูบก่อนมันสูบก่อนสูบให้ลมมันเต็ม
อ๋อ
แล้วเปิดออกไปแล้วจ่ายแก๊ส
ลองดู
จะได้เรื่องนี้
นี้ วันนี้เราจะหุงข้าวโดยเตาน้ำมันของโคแมนนะฮะ นี่ทำอะไรฮะ
ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดนะ เตาน้ำมันโคแมน อากาศเริ่มเย็นแล้วฮะอากาศเย็นเนาะ
เย็นแล้วเริ่มเลยนะ 27 28แล้วเนี่ย
เริ่มเย็น 27เมื่อกี้ดูเฮียอุณหภูมิบนไอ้โต๊ะเอก เนี่ยบรรยากาศ เริ่มดีแล้วครับมีไก่ ลูกน้องคอยเฝ้าใต้โต๊ะ ครับ ต้มซุป ไก่นะครับ นี่ต้มซุปไก่ เน้นน้ำ บุ๊กเป็นไงลูก เห็นบรรยากาศตอนช่วง 5 โมงเย็นครับ ตอนนี้ก็ เป็นอาหารมื้อเย็นแล้วนะครับเราก็ เริ่มทานข้าวครับก็นี่ฮะเมนูหลักเมนูลวกของเรา
ได้แล้ว
นี่ฮะ
ตรงนี้นะ
ไข่เจียวนะครับ ความสว่างโดยพี่ชัยไฟซิ่งเราเหมือนเดิมฮะนี่ฮะ
น้ำมันไก่เหรอถามอะไร
สุดยอดครับอากาศก็กำลังดีๆไม่ได้ร้อนก็ประมาณสัก20 องศาได้
คืออะไรครับน้ำมันทอดไก่
นี่ฮะอันนี้ก็สมาชิก
มันมีปลาด้วย
อ๋อไม่เป็นไรครับราดข้าว
นี่
อยู่ในสายนี้ครับ
ไม่ถ้าหลานจะเอาก็ลองให้มันกินดูก็ได้นี่ฮะ นี่ พริกอาหารอร่อย เรามา
อันนี้แกงจืดเด็กอยู่นี่นะลูก
ทานข้าวนอกสถานที่
แม่เอาหม้อนี้จะไม่ใช้
แล้วแกงจืดแล้วแกงจืดแล้วถ้าแกงจืดผู้ใหญ่
มียานอนหลับด้วยฮะยานอนหลับ
เอาไว้ตรงนู้นนะ อันนี้ข้าวอีกหม้อหนึ่งไว้ตรงนู้นหน่อย
นี่ฮะ นี่ รังสรรค์โดย นี่ฮะหมอแบงค์ได้ถนัดก็พาทุกท่านมา
ผมเอาช้อนไปยังน่ะ มีช้อนแล้วใช่ไหม
นี่ฮะ นี่ฮะ ปรากฏการณ์ใหม่แห่งการแคมปิ้งนะฮะก็เนื่องจากว่าเพื่อนเราฮะลืมเอาห้องใต้หลังคามาก็แวะซื้อมุ้ง เอากลางใต้ออนิ่งเลยฮะ
นี่หมดแล้วใช่ไหมเออยังไม่หมดนี่หว่าเอาอีกไหมลูก
นี่
เอาอีกเปล่า
โอเคนะครับ
ปิดฝา
ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกัน นี่เราก็เตรียมตัวนอนแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ
เที่ยงคืนแล้วนอนแล้ว
เตรียมตัวนอนอากาศดี สัก20 องศา นี่เป็นหลังคาเรา นี่ โอเคบ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบอกท่านผู้ชม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันนะครับบายหมอแบงค์นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับตื่นมาก็ ประกอบอาหาร ตอนนี้กินก็จะยั่วยวนหน่อยนะครับทอดปลาเค็ม ทอดปลาเค็มเลยฮะ เป็น signature ของเราอะปลาเค็ม กิจกรรมยามเช้า
จะไปแดกมาแข่งวีไว้ที่โรงพยาบาลนี่
ไม่เป็นไร กิจกรรมยามเช้าครับ ออกกำลังแขนกันนิดนึง ก็จริงๆแล้วก็ กาแฟซองครับทีนบันก็แดกง่ายจบ แต่เราไม่ใช่ครับเราแคมปิ้ง เราต้องอะไรที่มันยากๆหน่อย นี่ถ้าอยู่บ้านผมจะเอาสว่านแบตแต่มันเสียบแล้วก็ปั่นแม่ง นี่ฮะเก็บได้แล้ว
วอร์มหัว
ไปแช่
ฝนตกฝนตก
อันนี้นะฮะเราก็เล่นน้ำน้ำเย็นมากเลยครับ พาลูกเล่นน้ำอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเดินทางกลับ น้ำเย็นไหมลูก
กลับอะไร
รองเท้ารองเท้ารองเท้า นี่ฮะเตรียมตัว เดี๋ยวดูวิวฮะวิวภูเขาเลยฮะ น้ำเย็นมาก ไป จะพบกันครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง กลับ เข้าสู่เขตจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับ สะพานด่วนกาญจนานะทางด่วนกาญจนาสาย 9นะครับ สะพานสวยครับสะพานสวย เข้าเขตบ้านเราแล้วครับ จบทริปนี้แล้วนะฮะทริปสวนผึ้งนะฮะทริปสวนผึ้ง กางเต็นท์เล่นน้ำกันครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหมอแบงค์แดกถนัดด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ